ตี 4นี่หว่า
ฮัลโหลครับแม่ อ๋อครับเด็กๆเสร็จแล้วนะครับ อ๋อผมเสร็จแล้วครับ
โอ้ยพี่มัม ทำไมมารับตั้งแต่ตี 5มันเหนื่อย จะไปอะไรเช้านักหนาล่ะเนี่ย
พร้อมจะไปกันหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
งั้นเราไปกันเลยไหม
ไป
เอ๊ะแล้วมิมี่หายไปไหนเนี่ย มิมี่มีอะไรคะ
หนูจะเอาเบลไปด้วย
อ่ะไปแล้วไปขึ้นรถเลยดีกว่า
มิ้วไป
ฝากหลานๆด้วยนะลูก สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย โชคดีนะ
ได้เห็นวิวสวยบนภูเขาด้วยล่ะอยากปีนเขาจังเลยอ่ะ สนุกเนาะไปปีนเขาอ่ะ
เออเราจะไปภูเขากันแล้ววันนี้จะทำอะไรกันบ้าง
เฮ้ยวันนี้เราจะไปเขาหรือว่าใช้รถขึ้นเขาดีอ่ะ
ฉันเดินทางมาไกลแสนไกล โบยบินไปอยู่นานแสนนานภูเขาทะเลบ้านเมืองสวยงามเพียงใด
ไปด้วยแต่ว่า
อะไรดีๆที่เจอมากมายบางทีอยากให้มาเจอด้วยกัน
คิดถึงเธอ
ทุกวันที่ระยะทาง ห่างไกล
ด้วยอ่ะใกล้ๆอ่ะ ขี้ แมวขี้ ไม่น่าเอามาเลยอ่ะ แล้วทำไมอ่ะ ก็หมามันเอือมันไม่เป็นไรหรอกก็พาไปหาหมอซะก็จบไงหมามันไม่ได้ขี้ตลอดทางสักหน่อยก็ได้พาไปหาหมอ แล้วทำไมต้องมาโทษพวกเราด้วยล่ะแม่มิวก็จะอยู่กับใครอ่ะถ้าเราไม่พามิวไปอ่ะ แล้วทำไมต้องมาโทษพวกเราด้วยมิวเป็นคนขี้
เด็กเด็กเด็กเงียบพอหยุดฟัง จบเดี๋ยวพี่ว่าเราพามิ้วไปหาคุณหมอกันดีกว่า เผื่อมันจะได้หายไม่สบายด้วย โอเคไหมครับ ไป ไปมาเร็ว เออเนี่ยเด็กๆเดี๋ยวลงตรงนี้เลยไหมพี่ว่ามันใกล้ประชาสัมพันธ์ดีนะแล้วก็พี่จะได้เอารถเนี่ยไปจอดที่ตึกด้วย เออเนี่ยพี่ว่าถ้าเกิดเราเอาสุนัขตัวใหญ่มานะพี่ว่าเราน่าจะเอามาสองคนเนี่ยน่าจะดีนะ คนนึงเนี่ย จะได้เอาสุนัขเนี่ยขึ้นไปเลยที่ประชาสัมพันธ์ส่วนอีกคนนึงจะได้เอารถไปจอดพี่ว่ามันน่าจะสะดวกดีนะ อ่ะเด็กๆถึงกันละเดี๋ยวเราต้องพามิ้วไปหาคุณหมอนะให้คุณหมอตรวจที่ชั้น3
อ้าวแล้วพี่รู้ได้ไงคะว่าต้องมาตรวจที่ชั้น3
เขาวที่รักที่ติดรถเพื่อนมา
อ๋อค่ะ
ไปเถอะไปเลยดีกว่าปะ เด็กๆเราต้องพาสุนัขไปรักษาชั้น3นะครับ
ตะเกียพี่บอกผิด พอเข้าตึกจอดรถแล้วอ่ะพามิวเข้าโรงพยาบาลทางชั้น3แล้วลงไปที่ประชาสัมพันธ์ชั้น1
อย่าไปไหนรอตรงนี้เข้าใจปะอย่าซนนะครับ
โอเคค่ะ
อย่าดื้ออย่าซนนะครับโอเคนะหนึ่งโอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โทษนะครับคือผมเอาน้องหมามาครั้งแรกครับผม
อ๋อ ยังไม่เคยมีประวัติที่นี่
ยังไม่เคยมีเลยครับผม
นะคะงั้นเดี๋ยวกรอกแบบฟอร์มบัตรใหม่ตรงเคาน์เตอร์นะคะแล้วก็รับเบอร์คิวด้านนู้นค่ะ
ครับผม อ๋อครับผมครับขอบคุณมากครับ นี่พี่ฟังหมาก่อน มา อึ๊บ
ทำอย่างกับจะกินตับ
ปล่อยดิปล่อยดิ อ่าโอเค ขอโทษนะครับ
ครับ
แบบฟอร์มครับ
ครับผมวันนี้น้องหมาเป็นอะไรมาครับ
น้องหมาท้องเสียมาครับ
ครับผม รบกวนเจ้าของชั่งน้ำหนักน้องหมานิดนึงครับ
โอเคครับ เอามือออกนั่นแหละนั่นแหละ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
4 กิโลครับผม
เจ้าของรับเบอร์คิวนะครับไปนั่งรอที่จุดเลือกตรวจด้านในนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เซ็งจังทำไมหมอไม่มาเซ็งกัน ก็ไม่รู้สินะต้องรอถามดูอ่ะป้ามิมี่เราไปเดินเล่นกันเถอะ ไปนะโต้ไป อ้าว ไม่รอเลยอ่ะ
คุณหมอครับคุณหมอครับ
ค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมเอ่ย
คือ ผมพาน้องหมามาหาหมอครับแล้วทีนี้แบบ ผมเห็นคิวมันเยอะมากเลยครับผมไม่รู้ว่ามันแบบจะนานหรือเปล่าครับคุณหมอ
อันนี้มาตรวจเนาะ
ครับผม
ค่ะคืออย่างนี้นะคะทางโรงพยาบาลสัตว์เกษตรนะคะตอนนี้เนี่ยมีห้องตรวจเนี่ยทั้งหมด18ห้องตรวจในส่วนของอายุรกรรมเนาะแล้วก็มีสัตวแพทย์นะคะประจำทุกห้องซึ่งอำนวยความสะดวกให้แก่เจ้าของอะค่ะซึ่งน่าจะรอไม่นานรวมถึงแมวอะค่ะเราก็แยกตรวจออกเป็นคลินิกเฉพาะทางซึ่งมีห้องตรวจอีก3ห้องก็คือจะทำให้การตรวจเนี่ยไวยิ่งขึ้นมีแล้วก็ถ้าเกิดน้องเคยมาตรวจอะค่ะก็คือถ้าเกิดรู้แล้วว่าเป็นโรคอะไรอะค่ะเรายังแบ่งคลินิกเฉพาะทางในส่วนของพวกโรคกระดูกนะคะโรคตาระบบทางเดินอาหารนะคะเป็นต้นพวกนี้คือแยกออกไปจากตรงนี้ค่ะไม่ได้มารวมในส่วนนี้น่าจะรอไม่นานนะคะรอสักครู่นะคะเดี๋ยวน่าจะมีคิวเรียกแล้วล่ะค่ะ
ครับผม อ๋อ อืมครับผมขอบคุณคุณหมอมากครับ
ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ 50หนีตอน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นั่นน่ะคือมันชนอยู่จ้ะ
ไม่ดีไม่ดี
ดี ดีของคนอยู่ก็จะ
เก่าจัง
ชอบหุ่นยนต์เหรอคะ
ได้ครับ
เหรอแต่หมอมีหุ่นยนต์ที่ดีกว่านี้อีกนะ
จริงเหรอครับหมอ
เห็นอวัยวะภายในหมดเลยด้วย
โอ้
ไปดูกันป่ะ
ไปครับ
เสียงหวานมากค่ะ
ดูรูปภาพดีกว่า
บริจาคเลือดได้เต็มถุงเลยอ่ะ
เฮ้ยหมาตัวนี้ชื่อ
สาร
เฮ้ยมีเบอร์ด้วย029428765
อุ้ยดูรูปดิ
56สิ เฮ้ยดู
อันนี้น่าสนวิ่งตัวเปิดแล้วเข้าไปกันเร็ว
หุ่นยนต์ตัวนี้นะเรียกว่าเครื่อง MRI ก็สามารถตรวจ อวัยวะต่างๆภายในร่างกายเราได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นสมองหัวใจตับไตลำไส้ตามที่เราอยากจะดูได้เลย ซึ่งเวลาเรามีความผิดปกติอะไรเช่นเกิดเนื้องอกหรือว่ามะเร็งก็จะสามารถตรวจได้ด้วยเครื่องนี้โดยไม่มีอันตรายใดๆเลยเพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างปลอดภัยใช้ได้ทั้งในคนและในสัตว์เลยจ้า นี่ก็เป็นเนื้อสมองเห็นไหมเนี่ยจะมีก้อนปูดๆมานะคะตอนนี้เป็นเนื้องอกในสมอง
เครื่องนี้แพงไหมครับหมอ
ก็แพงเหมือนกันจ้าแต่ว่ามันก็คุ้มค่านะเพราะว่ามันให้รายละเอียดในการวินิจฉัยโรคได้ดีมากๆเลยทำให้ลดความผิดพลาดได้เยอะเลย
ที่นี่คือสภากาชาดเหรอคะ
ดูคล้ายๆค่ะแต่ว่าไม่ใช่ค่ะที่นี่คือธนาคารเลือดสำหรับบริจาคเลือดสุนัขค่ะ
มีธนาคาร บริจาคเลือดสำหรับสุนัข
ใช่ค่ะก็กรณีที่ สุนัขอยู่ในภาวะวิกฤตหรือว่าฉุกเฉินที่ต้องการเลือดแล้วก็มีธนาคารเลือดเป็นแหล่งสำรองเลือดให้กับสุนัขและก็แมวที่ป่วย
ทำไมสุนัขตัวเล็กถึงจะบริจาคเลือดไม่ได้เหรอคะ
ถ้าตัวเล็กไปก็จะไม่ปลอดภัยสำหรับเขาอะค่ะปกติแล้วหมอรับที่น้ำหนักประมาณ17กิโลกรัมขึ้นไปค่ะ
แล้วทำไมแมวมันตัวเล็กถึงบริจาคเลือดได้อะคะ
ได้แต่เราก็มีกำหนดนะ แมวเรารับที่ประมาณ 4 กิโลกรัมขึ้นไป เราก็จะมี limit มีกำหนดไว้แล้วว่าตัวหนึ่งจะได้สักกี่ซีซี
แล้วเลือดนี่ต้องแช่ไว้ในตู้เย็นด้วยเหรอคะ
ก็กรณีที่ณวันนี้ที่เราเก็บเลือดยังไม่มีสุนัขที่ต้องการเลือดในวันนี้เราก็จะเก็บสำรองเลือดไว้ ซึ่งอุณหภูมิที่เหมาะสมก็ต้องในตู้เย็นนะคะ
แล้วอาหารถุงตัวนี้คือให้ยังไงเหรอคะ
ก็เอาไว้ให้น้องที่มาบริจาคเลือด หลังจากที่น้องเสียเลือดบริจาคเลือดให้เราแล้ว เราก็จะมีการให้อาหารกลับบ้านไปค่ะ
แล้วเสียค่าใช้จ่าย
ปกติแล้วเราจะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ในกรณีที่เดินมาหาเราแล้วก็แจ้งความจำนงว่าต้องการบริจาคเลือดสุนัข
เราต้องตัด
ค่ะ ก็ตัดออกแล้วก็ยื่นที่เราได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่กล่องอะไรคะ
อันนี้เป็นงูนะคะ กลัวงูไหม
กลัวค่ะ
เข้ามาดูใกล้ๆได้ค่ะ ไม่เป็นอะไร อันนี้เป็นงูเหลือมค่ะ งูเหลือมพม่า เอามารักษาเพราะว่ามีอาการป่วย ไม่กินข้าว ก็เลยฝากไว้เพื่อที่จะฉีดยาทุกวันค่ะ อันนี้เป็นงูไม่มีพิษนะคะ
อ้าวยังไม่กลับเหรอคะ
ไม่ได้มาด้วยกันค่ะ
อ๋อค่ะอันนี้กระต่ายนะคะ น่ารักไหม
น่ารักค่ะ
อยากเลี้ยงไหมคะ
อยากค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่หน่วยสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษนะคะ
ค่ะ
รู้จักเต่าไหมคะ
รู้จักค่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรรู้จักไหมคะ
ไม่ค่ะ
สัตว์ชนิดนี้เราเรียกว่าเม่นแคระนะคะ
ค่ะ
เป็นสัตว์เลี้ยงชนิดหนึ่งที่คนไทยนิยมเลี้ยงกันนะคะ
ค่ะ
ที่ โรงพยาบาลสัตว์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในส่วนของสัตว์เลี้ยงหน่วยสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษเนี่ย เรารักษาสัตว์ที่ไม่ใช่สุนัขกับแมว นะคะแล้วก็เปิดให้บริการทุกวันเราเป็นคลินิก สัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงที่ไม่ใช่สุนัขกับแมวก็สามารถพามารักษาได้นะคะ
เจอแล้วต้องพี่อ้อมต้องพี่หมีมี่ต้องพี่อาร์ต้องพี่ออโต้
ตายแล้วโมอีกแล้ว
ไปไหนกันมาพวกเด็ก
แล้วมิวอ่ะ
ๆมิวเขานอนที่โรงพยาบาลเนี่ยแหละแต่พวกเราอ่ะจะอยู่ที่นี่หรือจะไปเที่ยว
เราเจอธนาคารเลือดสุนัขหมอบอกว่ายังขาดเลือดเยอะอยากให้ช่วยพาสุนัขมาบริจาคกันหมอแจกอาหารฟรีด้วย
หนูเจอกระต่ายเต่าเม่นแล้วก็งูเหลือมงูเขาป่วยน่าสงสารจังเลยแถมยังโดนหมอฉีดยาอีก
หุ่นยนต์ของหมอชื่อ MRI มองทะลุเห็นตับไตไส้พุงนั้นก็ช่วยหมอรักษาได้ดีมากด้วย